สวัสดีครับ วันนี้น้องทีมมาทำอะไร น้องธาม มาทำอะไรเนี่ย
มาหาผี
มาใครมากับพี่โทอีกแล้ว ดึมดึมดึม
ห้องนี้เหรอห้องห้องนี้เหรอ
ไหน
ห้องนี้เหรอ
เนี่ยไม่รู้เลย ให้แม่ไปดูที่พักก่อน
นี่ไงนี่ไงห้องนี้ใช่ไหม
นู่นแม่กำลังไป ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ จังหวัดน่าน ว้าว
ลิง มายูคอน อันนี้อะไร ว้าว ได้
นี่โรงแรมเล็กๆ น่ารักครับ
ห้องของขายยี่สิบเก้าจุดบาท
เรือนสีขาว ยี่สิบเก้าเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
น้องธามวิ่งไปทางนู้นสิ วิ่งโชว์สิ
อู้ดูห้องหนึ่งร้อยหนึ่งสิ พ่อห้องหนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่ไง น้องธามนั่งรถมานานไหม
แปดสิบชั่วโมง
แปดสิบชั่วโมง น้องทีมนั่งมากี่ชั่วโมง
นานไหม
หนึ่งล้านแสนหมื่นชั่วโมง
เคยนั่งนานกว่านี้ไหม หรือว่านานที่สุดแล้วเนี่ย
นี่ครั้งแรกในชีวิต
มาไกลอยู่นะ
แปดชั่วโมงไม่ใช่แปดอ่ะ น่าจะสิบได้นะ
เกือบสิบ
สิบ สิบเอ็ด
เราออกแต่เช้าไงใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราแวะกินข้าวอะไรด้วย
ใช่ครับ
แล้วไปใต้ไกลกว่านะอาจารย์
น้องธามเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยปวดขามาก
ปวดขาหรือปวดก้น
ปวดขา
เหนื่อยวันนี้ต้องกินเยอะๆนะ
<laughs>
พ่อมาไปฉี่หน่อย
โอเคไปฉี่สิ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ
เจ๊
ไปพี่พาไปดูทางนู้นเลยลำพามาสำรวจที่พักกันนะครับ คืนนี้
พ่อท่านอยากเข้าห้องแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสิลูกแป๊บนึงใจเย็น
พ่ออยากมาชั้นสองอ่ะ
ๆนอนชั้นไหนนะ
สอง
นี่ชั้นสอง
อยากนอนสองร้อย
นี่ฝนเพิ่งตกอะเนี่ย
ฮะ
ฝนเพิ่งตกแล้วก็หยุดไป
อ้าวทำไมทำไม่รู้อ่ะ
นี่ไงฝนเห็นไหมเนี่ย รอยฝนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะว่าเราผี พ่อเขาอยากเข้าห้อง
เดี๋ยวก่อนเอาทีมหลบมาทางนี้หลบมาทางนี้น้องธีมมา โอเคทริปนี้นะครับธีมธามมาเที่ยวจังหวัดน่าน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวธีมธามจะนำเที่ยว บ๊ายบาย